เนี่ยดอกเบญจม,มาศหรือดกอกคิขุเออลักคิขุดอกคิขุขมันกิขุจริงๆดูดอกใหญ่มากทุกคนดูชุดมาถ่ายรูปก,กับดอกไม้ ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่กับนิงนะคะในไดอารี่แล้วนะคะวันนี้นิงก็มาคาริยะบางคนก็ถกสงสัยว่าทำไมมาบ่อยจังคือวันนี้เรามีไฮไลท์พิเศษนะทุกคนเดีย๋ยวเราจะไปดูกันว่าคืออะไรตอนนี้ยังไม่บอกไหม It's midnight, going all night. Can you pass drink going we're get the all Can pass feel like vibe Tequila with some salt and lime Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine Can I say that you're looking real nice? We'll have to chat right now before I get high When you came to my eyes I feel like I'm on cloud nine You bang harder than 4th of July I think I can go all night, yeah The way you bite your lips Blush and smile, you get just so stunning. I've been feeling nothing lately. When without you. ดอกไม้นะทุกคนเนี่ยดอกเบนจมาาหรือดอกคิคขุขเออหลักิคข,ขุดอกคิคขุขมันกิ๊กขุจริงๆดูดอกใหญ่มากทุกคนเดี <c oughs> ๋ชุดมาถ่ายรูปก,กับดอกไม้ดีคือมันเยอะนะดอกบานและใหญ่ดอกคิคขุเดี๋ยวจะเรียกปกติก็จะเรียกว่าดอกลังเลตรงเนี้ย ลางเลยังไงก็คือมันจะเปลี่ยนสีตามอารมณ์ของมันนะทุกคน When I think I loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some r e l i n g on the bed, lost to dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you. You. I know that something special made me think about you. ตอนนี้แต่ร้อนมากเลยดูแสงสิหาที่ถ่ายรูปมันจะเ,เล่นเล่นไปทับแลอกไปนีน่คนดูเป็นเู้่อยหรือู้ที่กุ๊กี่กุ๊อันนี้อยากขม่งถ่ายตรงนี้มากแต่คือแดดส่องอะอชิวงไงใส่ยชิวทับดอกสีม่วงมากเลย ก็สีชมพูเข้มเนี่ยดูยังไงให้ดูเป็นดอกไม้ใหญ่ๆฮานะก็คือดอกไม้นะานะฮานะดอกไม้ฮานะพี่ขุ่ดอกไม้นี่ดูหรือเราเรียกดอกไม้ไทยว่าดอกไม้ปุยมา ร้อนจริงๆคงต้องได้ช่วงเย็นเผื่อเสียงมันเล้นถยแเสียงมาส่องตาด้วยอรลูกทีหล um ังค่อยหาสิประเด็ดเป็นนางหายังกินก่อนบบนีดูบรรยากาศโดยรอบ ข้ามการงูรดอกไม้ไมากมายดูคนถ่ายรูปต้องต้องสู้แดดจริงจริงแยถึงจะถ่ายได้คือตรงนี้คือไม่มีใครแย่งเราถ่ายรูปเพราะว่ามันมีแดดแล้วทุกคนประเด็น,ค,น, <c oughs> นดคือตรงนี้ไม่มีใครแย่งเราถ่ายรูปเพราะว่ามันมีแดดคือคนปกติเขาก็จะถ่ายกันในร่มนะทุกคนแต่เราไม่ปกติถ้าเราจะถ่ายเราต้องถ่ายตรองแดดไหมเพราะว่าไม่มีคนเลยจริงๆเขาก็แค่เดินผ่านนะทุกคน เดินผ่านเดินผ่านไปผ่านมาดูขนาดเรายังเดินผักเลยดูสิคะดูสิเข้ามาในร่มแล้วดูสีคนละโทนเลยเขาก็จะมีคนคอยคอยตัดตัดใบมันออกให้ดอกมัน็ชัดๆแจะมีทุ้คุมมีทุ้คุม เขาจะค่คคอยตัดนะอกไม้แล้วก็แค่เหลือแต่ดอกไม้อันนี้เขาจะตัดกองและข้างล่างเลยเนี่ยตัดกงและข้างล่างไปเนี้ยแล้วก็เหลือดอกไม้ไว้จะถ่ายตรงไหนก็ได้ที่มีแดดเพราะว่าไม่มีคนทุกค,คนเขารีสิคือไม่มีคนแล้วดอกไม้เยอะมากอันนี้หนิงเดินยังไม่สรน,นะ คือพยายามเดินอ้อมให้ทุกคนด,ดูเนี่ยสุดละสุดแค่เนี้ยเนี่ยจะเป็นทางแยกนึงแล้วเดินกลับไปนี่นกลับไปหาน้องนะวันนี้หนิงมากับน้องสามคนนะน้องเจนะ้องชุ้คู่แล้วก็น้องกระต่ายน้อยแนะละคนน้องเขาถ่ายรูปเป็นอีกนิงนิงยัง,ย,งยังไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเอ้ดดดดเดินดูดอกไม้ก่อนแดดคือแดดมันแรงมากด,ดูสิ ไม่ไหวไม่ไหวสู Search, ้แดดไม่ไหวจริงๆดูดำที Big ่ดำที่ดำอยู่แล้วดำกว่าเดิมอีกนะดูสิชอบดอกสีม่วงมากเลยดอกใหญ่ใหญ่มาก ไม่ได้นะเดินเดิทุกคนนี่ไงก็จะมีคน ดอกใหญ่ๆเขามีขายนะเหมือนเห็นใช่ไหมแม่ลูกที่ใส่กิโมโนนะอะไม่รู้ว่าของปลอมหรือของจริงแต่เหมือนเป็นดอกไม้เนี่ยใส่ผูกโบว์อย่างดีด้วยอืมดูสิ่นิส่ยก็ตอนนี้มันสวย กลับแล้วทุกคนย,ยังไม่กลับยังไม่กลับเดินหาอะไรกินนะทุกคนถ่ายรูปเรียบร้อยรูปเยอะมากต้องกลับไปแต่งรูปอีกนะทุกคนไปห้องน้ำก่อนได้ไหมเนี่ยห้องน้ำอูนนี่ อันนี้คือไปกดตู้น้ำมาร้อยสามสิบกิโชาเกรีนสีชานมเท่ทากับขวดละสามสิบบาทนะถ้าเป็นเงินไทยนั่นเยอะกว่าสามสิบนะเนี่ยจะชื่นมากหลังจากที่ไปถ่ายดอกไม้มา แรกเป็นแดดยันตอนนี้ก็เย็นแล้วนะทุกคนประมาณรี้คือเด่นเด่นเลยมากอ้าวพี่มาที่ไคืออันนี้คืออยู่เป็นสาธารณะหรือแบบที่อยู่ใ,ใกล้ๆหอนล้วปั่นจักรยานมาประมาณไม่เกินสิบห้านาทีก็ถึงนะทุกคนก็คือมาหแบบนี้ได้ถ้าแบบอยา,ากมาเน,นี่ยควรจะซ้อนทิศ ตอนนี้ก็จตกลับจริงๆแล้วบันทึกไว้บันทึกไว้ไงมากันสี่คนนะทุกคนดู เจนชุกุน้องกระต่ายเด็กคือมาถ่ายรูปชาเลนชา,าเลนแย่งเด็กเล่นน้ำผู้ค่ะช <c oughs> าเลนแย่งเด็ก <c oughs> โอ้ไม่ตะมัวน้องเออโอ้ดูคนนั้นนอนอยู่ตรงนั้นน่ะไปแย่งเขาว่าเหมือนหางโอ้ยแปลกมันคิดว่ามันอยู่ทะเล <c oughs> เกียสักผภาเล่นน้ำ <c oughs> ขอสื้อาเล่นน้ำ,นำจะไปทะเลจะนานไหมเออไปนถวนี้หรอเดินแถวนี้ร้อนใจ ดูนัไปหามนั <anak lonely> ่งพักก็ไตะกลับทุกคนนดูเขาเล่นน้ำคืออากาศมันร้อนมากอ่ะที่ว่าไทยร้อนอยู่นี่ก็ร้อนเหมือนกันแต่อยู่ไทยก็น่าจะร้อนกว่าอยู่เนาะยี่นี่ประมาณ25-26 26องศาแต่อยู่ไทยน่าจะ30อัพแต่ตอนเย็นอากาศดีถ้าเราอยู่ตาข้ากลางทุ่งนาและต้นไม้ แต่ถ้าเราอยู่ในตัวเมืองแบบนี้ก็คือร้อนซึ้งทอดึงหมุอซึ้งขึ้นมันมด้มนดเรื่องนี้กว่าเาหนื่อยเนี่ยว่าจะไปกินไอนติมจะ,ะจะกลับใช่ไหมนี่กลับไปกินอยู่ห้องโ <laughs> มกทะใช่ไหมขอนอกว่าแต่ไติมเอยังอยู่ของในตูน้นะ กลับไปกินหมูกระทะที่ห้องนะกระดาษใบเที่ยวเราก็จะกลับแล้วมาเสียงละถ่านกินแตงโมเย็นๆย็นก่อนเนาะแตงโมเย็นๆชื่อนี้ก็เป็นหน้าแตงแตงโมอยู่มีแฝงด้วยหรือเมาเข้าไปดูแฝงท่านน่ะแตงไปอยู่ไทยก็ต้องรักสามร้อยกูซื้อได้ไปกระสอบเลย สามร้อยสิบบาทยังมีเลยทุกคนหน้าตาดูเหนื่อยมากแต่ละคนเหนื่อยละเหนื่อยแรงนะเหนื่อยเพราะแดดที่แหละลุกไม่ได้แล้วแบบเสียงมันแยงตาวอารมณ์เสือมุดหงิดเนาะอารมณ์ฮอนฮวยแต่เดินเลยหัวมานเราแบบโอ้โหฮอนฮอนโดนแดดแดดเขา แล้วก็กำลังเดินไปที่รถเบนซ์เรานะรถเบนซ์ส่วนตัว,ตว,ตวปัน่นปันกลับห้องประมาณไม่เกิน15นาทีถึงนะคือรถเบนซ์สีสีย่ามากเลยเขียวอ่อนเหลืองๆนะเีดที่จอดรถเบนซ์คือทุกคนดูรถติดเยอะมากดูสิเนี่ยคือรถติดยาวขาที่จอด คนเยอะมากขนาดไหนเอาละวคุณทุกคนนุ่นิ้งน้อขอตัวลาไปก่อนแลน้วนะจ๊ะแลวเช่คไปเช็คกันไลค์กับซ like, ับสไคร์แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายร้ bye. Bye <c oughs> อนมาก <c oughs> <c oughs> Do you wanna know Beautiful day, my beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along. And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much left. Day and you're smiling, holding on to your tie. I guess our hearts can lie, and it feels so bright. It's like a love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. show me now